โอเคนะครับผม ตรงนี้นะครับผมเราจะผ่านไปถึงเรื่องของนี้เลย ในที่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราจะพูดแค่สมการกำลังสองพอ เราจะยังไม่พูดถึงสมการกำลังสามนะ ก็คือหัวข้อนี้ก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่าผลบวกและก็ผลคูณของรากสมการนะครับ ก็คือเราให้ดูตรงนี้นะครับ สมการกำลังสองจะอยู่ในรูปของอะไรนะทวนอีกรอบหนึ่งนะ สมการกำลังสองจะเป็นสมการที่อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx นะครับผมบวก c เท่ากับ0ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับผมคำตอบของสมการกำลังสองตรงนี้นะครับคำตอบของสมการกำลังสองตรงนี้จะมีทั้งหมด2คำตอบ ซึ่งเราจะให้คำตอบแรกแทนด้วย r1 แล้วก็คำตอบที่2ครับแทนด้วย r2 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะผมก็คือสิ่งที่ควรจะรู้ก็คือเรื่องของผลบวกรากและก็ผลคูณรากนะครับ ซึ่งผลบวกรากนะครับผมผลบวกรากก็คือ r1 บวก r2 คำตอบของสมการ2อันนะครับผมเอามาบวกกัน จะมีค่าเท่ากับลบ b ส่วน a b ก็คือตัวเลขหน้า x a ก็คือตัวเลขหน้า x กำลังสองนะครับผมผลบวกรากนะครับ จะเท่ากับลบ b ส่วน a แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือผลคูณราก ก็คือผลคูณรากก็คือเอาคำตอบสมการ2อันนะครับ มาคูณกัน ก็จะได้ตัวเลขเป็นค่า c แล้วก็เอามาหารด้วยค่า a นั่นเองนะครับผมก็คือ c ส่วน a นะครับ ส่วนถ้าเป็นสมการกำลังสามในที่นี้ขอพูดเลยแล้วกัน แต่ว่าจะไม่พยายามจะไม่เอาโจทย์ขึ้นมานะครับผม ก็คือว่าจะอยู่ในรูปนี้ ax กำลังสามบวก bx กำลังสองบวก cx บวก d เท่ากับ0นะครับ ผลบวกรากสมการกำลังสามตรงนี้นะครับ จะมีคำตอบทั้งหมด3คำตอบนะครับผม ก็คือผลบวกรากจะมีสูตรคือลบ b ส่วน a ผลคูณรากคือลบ d ส่วน a และก็จะมีผลบวกของผลคูณรากก็คือคำตอบที่ได้จะมี3คำตอบใช่ปะคือ r1 นะครับคำตอบที่ได้อันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด3คำตอบ ก็คือจะมี r1 นะครับผม r2 นะครับผม แล้วก็ r3 นะครับ จะมีทั้งหมด3คำตอบก็คือ r1 r2 r3 เอาแต่ละ r มาจับคู่กัน จับคู่เป็น r1 r2 จับอีกคู่หนึ่งก็เป็น r1 r3 จับอีกคู่หนึ่งก็เป็น r2 r3 ได้3คู่แล้วเอามาคูณกัน เสร็จปุ๊บผลคูณที่ได้เอามาบวกกัน เขาก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นผลบวกของผลคูณราก ผลบวกของผลคูณรากก็จะเป็นค่ามีค่าเท่ากับ c ส่วน a นะครับ อันนี้ก็ดูได้ถ้าใครจำสูตรไม่ได้ก็ไปดูโพยหน้านี้ได้เลยนะครับผม ตัวอย่าง ให้ทำแค่ข้อเดียวคือข้อ3ส่วนข้อ4ขอข้ามนะครับ ก็คือถ้าคำตอบของสมการนี้ มีค่าเป็นลบ1และก็3คำตอบสมการนี้มีคำตอบทั้งหมด2คำตอบ ก็คือคำตอบแรกคือลบ1นะครับ ก็คือเราก็ให้ r 1นะครับ เป็นลบ1แล้วก็คำตอบที่2คือ3หมายความว่า r 2นะครับ ตรงนี้คือ3นะครับ อยากจะได้ว่าค่า p และ q นะผมเป็นเท่าไหร่ คือเอางี้ เราขอทวนนิดนึง ผลบวกรากคือลบ b ส่วน a และก็ผลคูณรากคือ c ส่วน a นะครับผม จดนิดนึงนะ ผลบวกรากนะครับ คือลบ b ส่วน a นะครับ แล้วก็ผลคูณราก เท่ากับ c ส่วน a นะครับ ผลบวกรากก็คือตรงนี้ a อ่ะมันไม่มีตัวเลขหน้า x หมายความว่าอะไร หมายความว่า a อ่ะเท่ากับ1อันเนี้ยมีตัวเลขหน้า x กำลังหน้า x เฉยๆเอาใหม่นะ ตัวเลขหน้า x กำลังสองคือไม่มี ก็หมายความว่าค่า a เป็น1นะครับ แล้วก็ค่า px นะครับผม ค่าของ px ก็คือว่าเราก็จะได้ว่าค่า b อะครับ เท่ากับ p นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะผมก็คือ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ c นะครับผม ค่า c ของข้อนี้นะครับผมก็จะมีค่าเท่ากับ q นะครับ ก็จะได้ว่าอะไร ก็จะได้ว่า ผลบวกรากเท่ากับลบ b ส่วน a นะครับ ผลบวกรากเท่ากับลบ b ส่วน a หมายความว่าผลบวกรากอะครับ มันก็คือมีค่าเท่ากับลบ p ส่วน1นั่นเอง ซึ่งลบ p ส่วน1อะผลบวกรากคือ r 1บวก r 2นะครับ ผลบวกรากก็คือ r 1บวก r 2คือคำตอบ2อันเอามาบวกกัน ซึ่งจะมีค่าเท่ากับลบ1นะครับ บวกกับ3ซึ่งตรงนี้นะครับ รวมกันได้2นะครับ ผลบวกรากคือลบ p นะครับ ผลบวกรากคือลบ p ซึ่งลบ p มีค่าเป็น2นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าลบ p เท่ากับ2ตรงนี้นะครับ คือผลบวกรากนะครับ ซึ่งจะได้ว่าผลบวกรากคือ2เพราะนั้นเราก็แก้สมการหาค่า p ได้แล้ว ก็จะได้ค่า p เท่ากับลบ2นั่นเองนะครับ ส่วนผลคูณราก นะครับผมก็คือ c ส่วน a ผลคูณรากคือ c ส่วน a นะครับ หมายความว่าอะไร c ในข้อนี้ก็คือ c ก็คือ q a ก็คือ1นะครับ ก็แปลว่า c ส่วน a ตรงนี้ก็คือเป็น q ส่วน1ซึ่ง q ส่วน1ตรงนี้นะผมผลคูณรากก็คือ r1 กับ r2 นะครับคูณกันนะครับ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ออกเป็นลบ1คูณกับลบ1คูณกับ3นะครับ ซึ่งลบ1คูณกับ3นะครับได้ผลลัพธ์เป็นลบ3ลบ1นะครับผมคูณกับ3นะครับ จะได้ผลลัพธ์เป็นลบ3นะครับ ก็จะได้ว่าค่า q ตรงนี้นะครับ จะเท่ากับลบ3นั่นเอง จบ ก็ได้คำตอบแล้วก็คือ p เท่ากับลบ2แล้วก็ q เท่ากับลบ3นั่นเองคือคำตอบสำหรับข้อนี้นั่นเองครับ อันนี้คือผลคูณรากนะ สรุปนะ สรุปก็คือได้ผลลัพธ์เป็น p เท่ากับลบ2 q เท่ากับลบ3นะครับ เป็นคำตอบ โอเคนะครับผม ถ้าเสร็จแล้วนะผมเราจะข้ามมาดูตรงนี้เลย ตรงที่เรียกว่าสมการกำลังสองประยุกต์ อันนี้ก็คือว่าจะอธิบายแบบว่าเป็นเหมือนบรรยายละก็คือจะอธิบายตัวอย่างให้ฟังนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเจอสมการรูปแบบแปลกๆอ่ะเราจะทำอย่างไร อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันคือเนื้อหาม.4 แต่ว่าแบบว่าจะเอาลงมาสอนก่อนนะครับผม เพราะว่านักเรียนที่เป็นนักเรียนของเราอ่ะเก่งอยู่แล้วนะผม ก็ลองดูแล้วกันนะผม ก็สมการแรกก็คือมองเป็นสมการติดรูทนะครับผม คือก็ไม่ยากอะไร ก็คือเราให้โจทย์เป็น 2x ลบกับ7 root x ลบกับ15เท่ากับ0อันนี้ก็จะคล้ายๆกับสมการกำลังสอง แต่ก็แค่ให้เรามองว่าให้เรามอง root x เป็น a แล้วเราก็ต้องรู้ว่า a root x ยกกำลังสองอ่ะมันเท่ากับ x หมายความว่า x ตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเป็น a ยกกำลังสองนั่นเอง คือเราก็แทน a เป็น root x ก็จะได้ว่า a กำลังสองอะครับ เท่ากับ x คือเหมือนว่าเราแทนค่าแบบนี้ลงไปเพื่อหาคำตอบให้ได้ ก็จะได้ว่าแทนลงไปนะแทน a เป็น root x แทน a กำลังสองเป็น x ลงไป ก็ได้ผลลัพธ์ตามนี้นะครับ ก็เป็น 2a กำลังสองลบ 7a ลบ15เท่ากับ0เสร็จแล้วเราก็ทำการแยก2วงเล็บนะครับผม อันนี้นะครับฝากให้ลองไปแยกเองนะครับผม ก็จะได้ผลลัพธ์ออกเป็น 2a บวก3คูณกับ a ลบ5เท่ากับ0นะครับผม ก็ได้ a 2คำตอบก็คือ5กับลบ3ส่วน2นะ ก็คือวิธีการก็คือว่ามองอ่ะแก้สมการกำลังสองก็มองให้ก้อนนี้เท่ากับ0และก็ก้อนนี้นะครับ เท่ากับ0บอกแก้สมการแล้วก็ได้ค่า a เป็น2ค่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็แทนคืนก็คือว่าตอนแรกเรากำหนดว่าให้ a เป็น root x เราก็แทน root x คืนนะครับผม ก็จะได้ว่า root x ก็คือได้5กับลบ3ลบ3ส่วน2แต่ว่าอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลขมันติด root เลขที่อยู่ใน root นะครับ มันห้ามติดลบ เพราะนั้นก็จะเหลือแค่คำตอบเดียวก็คือ5ถ้าเราอยากหาค่า x ก็แค่เอามากำลังสองก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น25นั่นเองครับ อีกอันก็คือเป็นสมการของเลขชี้กำลัง ไอ้สมการเลขชี้กำลังอ่ะ อันนี้สมการเลขยกกำลัง อันนี้ก็เรียนตอนม.4 เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็แค่เอามาอธิบายเฉยๆ ก็คือเราก็แค่มองว่า เราจัดรูปนิดนึงนะ2ยกกำลัง 2x ลบกับ2ยกกำลัง x บวก2บวก4เท่ากับ0นะครับผม เราก็จะมองได้ว่าไอ้2ยกกำลัง 2x ตรงนี้นะครับผม ก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ว่าไอ้2ยกกำลัง x บวก2ตรงนี้ มันจะจัดรูปได้เป็น มันก็คือเป็น2กำลัง x คูณกับ2กำลัง2ซึ่ง2กำลัง2ก็คือ4มันจะจัดรูป มันจะมีค่าเป็น4คูณกับ2ยกกำลัง x นะครับ มันจะมีค่าเป็น4นะครับผม คูณกับ2ยกกำลัง x ให้เรามองว่าให้เรากำหนดว่าให้ค่า a อะครับ แทนด้วย2กำลัง x และให้ a กำลัง2อะครับ เท่ากับ2ยกกำลัง 2x เราก็แทนเลย แปลว่าไอ้ค่านี้มันคือค่า a แปลว่าถ้าเราแทนอย่างเงี้ย ค่าตรงนี้คือค่า a และก็ค่าตรงนี้นะครับ คือ a กำลังสองอันนี้คือ a กำลังสองแล้วก็อันนี้คือ a แทนลงไปนะครับผมก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น a กำลังสองลบ 4a บวก4เท่ากับ0นะครับผมทำการแยกสองวงเล็บจะกลายเป็น a ลบ2กำลังสองเท่ากับ0แก้สมการออกมานะครับผมก็คือให้ก้อนนี้เท่ากับ0ก็ได้ค่า a ออกมาเป็น2 พอเราได้ค่า a เป็น2แล้วเราก็แทนคืน แทน2กำลัง x คืนเข้าไปแปลว่า2กำลัง x แปลว่า a เท่ากับ2เท่ากับ2กำลัง x ตรงนี้แก้พิมพ์ผิด ตรงนี้ต้องเป็น2ยกกำลัง1นะครับ ก็แปลว่า a จะมีค่าเท่ากับ2ซึ่งเท่ากับ2กำลัง x ซึ่งมีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง1นั่นเอง ให้ดูเลขชี้กำลังเหมือนกัน ก็คือค่า x จะต้องเท่ากับ1นั่นเองก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมก็คือหัวข้อต่อมาก็คือว่า ใช้การแทนค่าหลายพจน์ในก้อนเดียวนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ ก็คือ ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ก็คือจะมองว่าไอ้ก้อนด้านซ้ายอ่ะก็ยังคงอยู่ก้อนด้านซ้ายเหมือนเดิม ก้อนด้านซ้ายก็ยังคงอยู่ที่ก้อนด้านซ้ายเหมือนเดิม แต่ก้อนด้านขวามันคือ x กำลังสอง ลบ 6x บวก17ก้อนด้านขวาคือ x กำลังสอง ลบ 6x บวก17ให้เรามองตรงนี้ให้เรามองให้มันคล้ายๆกับ ให้เรามองว่าสองสมการนี้มันดูคล้ายกัน สองสมการนี้มันดูคล้ายกันแปลว่า มันต่างกันแค่ตัวด้านหลังอ่ะด้านหลังด้านซ้ายก็คือเลข5อันนี้เป็น17เราก็ทำการแบบว่าสับแบ่งให้มันดูเหมือนกันให้มากที่สุดอ่ะ ก็แปลว่า x กำลังสองบวก 6x บวก17ตรงนี้ เขียนใหม่เป็น x กำลังสองลบ 6x บวก5บวก12ซึ่งเราก็ได้ว่าตรงนี้กับตรงนี้นะครับเหมือนกันละ เราจะให้ค่าที่ไฮไลท์สีฟ้าตรงนี้ ก็มีค่าเป็น a ไปเลยได้เหมือนกันไปเลยเนาะ ก็คือเราจะให้ค่า a เป็น x กำลังสอง ลบ 6x บวก15ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไร ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไร ตอนแรกเราก็ได้ตรงนี้นะครับ ก้อนนี้นะครับก็เป็น a ยกกำลังสองแล้ว ก้อนนี้ก็คือเป็น a บวก12ก็คือจะได้ว่าฝั่งนี้มีค่าเป็น a กำลังสอง และก็ตัวเลขฝั่งขวาเป็น a บวก12นะครับ เมื่อเราแทน a เป็นค่านี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ว่าค่าตรงนี้คือ a กำลังสองและก็ค่านี้คือ a บวก12พอเราแทนค่าตรงนี้แล้ว ตอนแรกนะ ตอนแรกเดี๋ยวเขียนให้มันเข้าใจยิ่งขึ้นก็คือตอนแรกเป็นแบบนี้ x กำลังสองลบ 6x บวก5ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองลบ 6x บวก5บวก12ในที่นี้เราจะให้ค่าตรงนี้เป็น a นะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่เราก็สามารถเขียนใหม่เป็น a ยกกำลังสองเท่ากับ นะครับ a กำลังสองเท่ากับ a บวก12แป๊บหนึ่ง
นี่ เที่ยงครึ่งแล้ว
ใช่แป๊บเดียวยังสอนไม่จบสอนไม่ทัน
มึงถามจริงท้ายคนเองนี่เป็น
เบาๆเสียงเข้า
ทีนี้มึงต้องไป
ไปอีก10 นาที ก็ได้ว่าเราก็ทำการจัดรูปนิดนึงจาก a กำลังสองเท่ากับ a บวก12จัดรูปนิดนึงได้เป็นคือเราย้าย a บวก12ไปด้านซ้ายอะครับ มันก็จะกลายเป็น a กำลังสองลบ a ลบ12นะครับเท่ากับ0นะครับทำการ ได้ค่า a เป็น2ค่าคือลบ3กับ4นะครับผมได้ค่า a เป็น2ค่าคือลบ3กับ4นะครับเสร็จแล้วนะผมเราก็แทนค่ากลับเหมือนเดิมเสร็จแล้วเราก็แทนค่ากลับเหมือนเดิมก็คือแทนค่ากลับก็คือแทน a เป็น x กำลังสองลบ 6x บวก5ก็จะแบ่งคำตอบออกเป็น2คำตอบก็คือ x กำลังสองลบ 6x บวก5เท่ากับลบ3ก็คือคำตอบแรกกับ x กำลังสองลบ 6x บวก5เท่ากับ4นะครับผม ให้เราทำการแก้สมการนะครับผม2สมการนี้ ก็ได้คำตอบจริงๆคำตอบจริงๆนะครับผมก็จะมีทั้งหมด4คำตอบเลยคือ2 4แล้วก็3บวกลบ2รูท2นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างโจทย์นะครับผมที่เป็นสมการกำลังสองแนวประยุกต์นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้ ก็คือเรื่องของอสมการกำลังสอง ก็คือเป็นเรื่องเอาเรื่องของสมการกำลังสองกับเรื่องอสมการมาผสมกัน ในที่นี้นะครับผมขอแสดงวิธีทำให้ดูแค่ข้อเดียวคือข้อ5นะครับผมข้อ6ขอไม่ทำนะครับ ก็จะได้ว่าการแก้อสมการกำลังสองก็คือเป็นการแก้สมการกำลังสอง วิธีการทำอ่ะเหมือนกับสมการกำลังสองเลยเพียงแต่ว่าเอาเรื่องอสมการมาผสมด้วยก็คือมีเรื่องของสมการกำลังสอง และก็เรื่องของเส้นจำนวน ซึ่งเวลาเราเขียนเส้นจำนวนเนี่ยเราขอทวนเรื่องอสมการนิดนึงนะ สมมติว่าเรามีคำตอบ2อัน เป็น0 1 2วิธีการเขียนก็คือว่า ให้เราไล่บวกลบบวกลบ ไล่บวกไปไล่บวกเริ่มต้นบวกไปทางขวาแล้วก็สลับลบแล้วก็สลับบวกแล้วก็สลับลบแบบนี้ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วนะครับผมให้เราดูช่วงให้ดี ถ้าสมการมันอยู่ในช่วงน้อยกว่า0 ก้อนของสมการมันน้อยกว่า0นะครับ คำตอบที่ได้มันก็จะอยู่ในโซนลบ แต่ถ้า คำตอบของสมการมันมากกว่า0คำตอบที่ได้ก็จะอยู่ในโซนบวกนะครับ ประมาณนี้นะครับ คำตอบที่ได้ก็จะอยู่ในช่วงที่อยู่ตามเครื่องหมายของอสมการเลย ก็คือสำหรับเรื่องของอสมการกำลังสองเนี่ยนะ ก็เราก็จะใช้ความรู้เรื่องของสมการกำลังสองกับอสมการผสมกันเลย อย่างดูตัวอย่างโจทย์ข้อเดียวพอนะผมก็คือ แก้อสมการ x กำลังสอง ลบ 5x บวก6เท่ากับ0อสมการตรงนี้นะครับผม สมการตรงนี้นะครับผมเราก็ทำการแยกสองวงเล็บนะครับผม แยกสองวงเล็บก็คืออะไรคูณกันได้6บวกกันได้ลบ5เมื่อเราแยกสองวงเล็บได้แล้วนะครับผม แยกสองวงเล็บได้แล้วสำหรับข้อนี้นะครับ ถ้าแยกแล้วก็ได้คำตอบออกมาเป็น x ลบ3กับ x ลบ2นะครับผม มากกว่าเท่ากับ0ซึ่งเราก็ให้เราสมมุตินะครับเหมือนเดิมคล้ายๆกับวิธีการแก้สมการกำลังสอง ก็คือมองให้ก้อนด้านซ้าย เท่ากับ0นะครับให้เรามองก้อนด้านซ้ายนะครับเท่ากับ0แล้วก็มองก้อนด้านขวาตรงนี้นะครับเท่ากับ ก็จะได้ว่า อันแรกนะก็จะเป็น x ลบ3เท่ากับ0จะได้ x เท่ากับ3แล้วก็ก้อนด้านขวาก็เป็น x ลบ2เท่ากับ0นะครับจะได้ค่า x เท่ากับ2เอาคำตอบที่ได้ตรงนี้ไปวาดบนเส้นจำนวนนะครับ ก็คือจะมีคำตอบ2อันคือ2กับ3แล้ววิธีการวาดก็คือให้เราสลับบวกลบบวกโดยไล่จากขวาไปซ้าย ก็เป็นบวกลบบวกนะครับบวกลบบวกแบบนี้ ซึ่งค่าที่ได้คือจะได้ว่าก้อนของสมการตรงนี้มันมากกว่าเท่ากับ0ซึ่งก้อนสมการตรงนี้มันมากกว่าเท่ากับ0หมายความว่า อสมการนี้มันอยู่ในช่วงบวก ซึ่งถ้าอสมการนี้นะครับมันอยู่ในช่วงบวกนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า มันก็จะอยู่ในช่วงบวกคือแบบนี้เวลาเราชี้ลูกศรก็ชี้ในทางบวก แล้วก็เวลาเราฝนเราต้องฝนแบบทึบด้วยเพราะว่าอสมการนี้มันก็คือมากกว่าเท่ากับ0ถ้ามีมากกว่าเท่ากับเวลาฝนต้องฝนทึบแต่ถ้าโจทย์ไม่ได้มีเครื่องหมายตรงนี้นะครับเป็นมากกว่า0แบบนี้ให้เราฝนแบบโปร่งนะครับแบบนี้นะครับไม่ต้องฝนทึบ ไอ้ผลทึบกับผลโป่งมันแตกต่างกันก็คือถ้าผลทึบเอาตัวนั้นด้วย อย่างตรงนี้นะครับ ผลทึบหมายความว่าเอาเลข2ด้วย ถ้าผลโป่ง หมายความว่าเราไม่เอาเลข2อันนี้ผลทึบหมายความว่าเราเอาเลข3ด้วย แล้วถ้าผลโป่งแบบนี้นะครับ หมายความว่าเราไม่เอาเลข3นั่นเองนะครับผม เวลาเราเขียนนะครับผม เวลาเราเขียนในเส้นจำนวนก็จะเขียนอยู่ในรูปแบบนี้ แต่ถ้าเขียนอยู่ในรูปสัญลักษณ์จะเขียนอยู่ในรูปนี้ครับผม วงเล็บ ลบ infinity จนถึง2แล้วก็ใส่เครื่องหมายปิด ใส่เครื่องหมายวงเล็บแบบเหลี่ยมนะครับผมหมายความว่าตรงนี้ สื่อความหมายว่า เอา2ด้วย แล้วก็ union กับใส่เครื่องหมาย u นะครับ u ก็คือว่า และก็เอาอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า บวกกับรวมกับอีกส่วนหนึ่งก็คือ3 3จนถึง infinity ก็หมายความว่าตรงนี้นะครับ ก็คือเอาเลข3ด้วยนั่นเอง ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการแก้อสมการกำลังสองนั่นเองก็ไม่ได้ยากอะไรก็คือเอาความรู้อสมการรวมกับเรื่องของการแยกส่วนประกอบที่เราได้เรียนกันมาวันนี้นะครับผมแล้วก็เอามาลากบนเส้นจำนวนก็ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็สำหรับเรื่องของพหุนามและก็สมการกำลังสองทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้นะผมขอบคุณที่มาเรียนจนจบนะครับ